ย้อนไปในยุโรปช่วง 600 ปีก่อนคริสตกาล ชายคนหนึ่งจากเผ่าทราเซียน เปิดถุงหนังแกะที่ผูกเอาไว้ที่เอว เพื่อจะดื่มนม แต่กลับพบว่านมเริ่มข้นเป็นก้อนและมีรสเปรี้ยว นมได้กลายสภาพเป็น yogurt ไปแล้วนั่นเอง ต่อมาจึงพบว่าหากมีจุลินทรีย์และอุณหภูมิที่เหมาะสม ก็จะทำ yogurt ได้ และเพื่อให้กินง่ายขึ้น จึงได้นำ yogurt ส่วนที่เหลวมาผสมรสชาติเพิ่ม เกิดเป็นนมเปรี้ยวขึ้นมา นมเปรี้ยวมีโพรไบโอติกที่ช่วยสร้างภูมิคุ้มกัน และเสริมการขับถ่าย โดยมีงานวิจัยพบว่าช่วงเวลาที่ดื่มนมเปรี้ยวแล้วดีที่สุดคือตอนเช้า เพราะช่วยกระตุ้นลำไส้ เสริมการย่อยอาหาร และงานวิจัยของญี่ปุ่น ยังพบอีกว่าการดื่มนมเปรี้ยวเป็นประจำ ยังช่วยลดความดันโลหิตได้ด้วยนะ สุดท้ายอย่าลืมเลือกนมเปรี้ยวที่ปราศจากไขมัน และน้ำตาลน้อยด้วยล่ะ จะได้ทั้งความอร่อย และประโยชน์ที่ดีกับสุขภาพด้วยจ้า ขอขอบคุณนมเปรี้ยวดัชมิลไขมัน 0% หวานน้อย ตัวช่วยสุขภาพดีครบวงจร ดื่มได้ไม่รู้สึกผิด ผสมกับผลไม้ ดื่มง่าย อร่อย และสนุกกว่าที่เคย หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ โจรสลัด